ค่ะ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักหนเพราะกูเกิดมาจน
วันนี้นะคะก็จะมาให้เพื่อนๆดูพื้นที่นะคะการเพาะปลูกของ ทางบ้านนะคะส่วนมากก็จะเป็น
หากินบนความอดทนแต่คนบางทีไม่เข้าใจ
พ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายอะค่ะ มีหลายๆที่นะคะที่ดินเราไม่ค่อยโอเคเลย
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
นะคะ เราก็จะสลับกันปลูกนู่นปลูกนี่นะคะ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยคอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
ก็เป็นความพยายาม ของทางบ้านนะคะเพื่อ มีกินมีอยู่มีใช้นะคะ
เส้นทางชน
เพราะว่า
ขาดแรงงานที่เผชิญ
เราก็จะได้ประหยัดด้วยไม่ว่าจะเป็น
ทางเดินต้องเดิมพันด้วยชีวิ
พืชผักสวนครัวนะคะ เพราะว่า
ต
ในตำบลบ้านเรานะคะ ก็มีหลายๆบ้านนะคะที่ ปลูกผักกินได้นะคะ แล้วก็เก่งมากนะคะ แล้วก็นำมาแบ่งปันกัน บ้านเราก็ เริ่มทำหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะ ก็ท้อไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องสู้นะคะ ใครที่ไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไร ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
I can feel the sunshine shining down upon my skin. A new day is dawning. Open up the door and say hello and let it in.
พูดอีกก็ถูกอีกค่ะ ไม่ใช่อยู่ไปวันๆค่ะ เฮตา
Let's get together. Let's get together now.
อยู่ไปวันๆไม่ได้อะไรนะคะ จริง
Let's get together. Let's get together now. Our voices join together to sing a song they've never sung. We cannot stop now, no, we've only just begun. I can feel it moving somewhere deep inside my bones. A new day is dawning. Open up the door and smile and say welcome home.
พูดอีกก็ถูกอีกค่ะ ไม่ใช่อยู่ไปวันๆค่ะ เมตา อยู่ไปวันๆไม่ได้อะไรนะคะ จริง